เจ้าภาพจ่าย 19 ใบแดงนะฮะทำไมเป็น 19 ใบแดงอาหาร 18 ใบแดงมีค่าขน 1 ใบแดงนะสำหรับห้องจัดเลี้ยงที่อยู่ชั้น 2 เปิดตัวด้วยออเดิร์ฟเย็นนะครับจีบหมูแผ่นนะฮะหอยเชลล์ทอดถั่วและสีสีฮ่องกงทอดนะฮะกุ้งซอสมะขามกุ้งแชบ๊วยจากจังหวัดระนองนะฮะราดด้วยซอสมะขามสูตรทีเด็ดของทางร้านหอยจ้อปูนะฮะเราทำเองนะฮะเนื้อปูแน่นๆกลิ่นหอมสุดๆครับจานนี้ทานเสร็จแล้วนะฮะเลอะมุมปากของเราวันนี้ครับมีกระดาษทิชชู่นุ่มๆนะฮะจากพรชัยหูฉลามหูฉลามน้ำแดงนะครับก่อนทานนะครับ อย่าลืมคนก่อนนะครับ อดีตนะครับให้มันผ่านไป จำเอาไว้แต่สิ่งดีๆครับจากปลาทับทิมยำมะม่วงฮะราดด้วยน้ำยำสุดทีเด่นทางร้านปลาตัวใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้เลยครับ บะหมี่ผัดแห้งครับบะหมี่ฮ่องกงหลักสไตล์ร้านเรานะฮะหอมกระทะสุดๆนะฮะนี้ครับเห็ดหอมตุ๋นเยื่อไผ่นะฮะสดเชงๆแบบนี้ แปะกล้วยสาคูแคนตาลูปนะพรชัยหูฉลามไม่ใช่พรชัยเฉยๆนะครับ